สวัสดีครับ มื้อนี้ครับผมได้คุยกับปู่ชา เมื่อกี้ครับปู่ชา ปู่ชา เพิ่นฝันว่า รถเหาะข้ามเขา ผมเอาคลิปลงตั้งแต่ต้นงวดเลยนะครับ เป็นทั้งเรื่องจริงเป็นทั้งเรื่องฝัน สุดท้ายครับความฝันและก็เรื่องจริง เลขมันออกห้าหกสาม ห้าเก้าสามตามที่ว่าปู่ชาแกฝันเลยครับ สามตัวตรงๆเลย ปู่ชาเป็นคนที่ว่าเหมือนที่ผมว่าครับ เราจะเป็นคนที่ว่าซื้อลอตเตอรี่ แล้วก็ ไม่ค่อยได้ซื้อแบบอย่างว่าเท่าไหร่ งวดเมื่อกี้ครับ ปู่เล่าน่ะ ถูกเลข ประมาณหนึ่ง เพิ่นฝันว่า รถเนี่ย เหาะ ข้ามน้ำ ข้ามภูเขาแล้วก็ไปจอดอยู่ใน สำนักสงฆ์หรือวัดแห่งหนึ่งครับอยู่ในจังหวัด สุรินทร์ ที่ว่าผมเล่าไปเมื่อกี้นะครับ คือยุ่งแต่กับทรงผม <laughs> คือ งวดเมื่อกี้ครับเราฝันถือว่าเลขเข้าสามตัวเลยแหละ งวดนี้ปู่ชาเพิ่นกับฝันเกี่ยวกับรถอีกแล้วครับ งวดก่อนฝันว่ารถเหาะ ข้ามเขา งวดนี้ฝันว่า รถเหาะข้ามน้ำครับ บ่แน่อาจจะออกอีกก็ได้ คือผมถามว่า คือฝันดูแต่ครับ ช่วงนี้ครับฝนมันตก แล้วก็ไปบิณฑบาต ยาก ก็เลยบางเทื่อก็เลยนั่งรถ เพื่อที่จะไปลงอีกหมู่บ้านหนึ่ง นี่คือเรื่องจริงไอ้งวดก้อนน่ะญาติโยมน่ะ พา พาอาตมาเนี่ย ไปวัดแห่งหนึ่งแล้วก็ฝนมันตกน้ำท่วม ท่วมทางเนาะพานำไป รถคันนั้นล่ะย่านว่าสันแต่พอตกเย็นมากกลับมาฝัน งวดนี้ กลับมาฝัน ว่าเจ้าของเนี่ย นั่งในรถ แล้วก็รถมันเหาะข้ามไป งวดก่อนน่ะปู่ชาน่ะ นั่งข้างหลัง แล้วก็มาฝันว่าตัวเองได้ขับรถ เหมือนกันเป๊ะเลยนะ เดี๋ยวโอเคบางคนอาจจะไม่เข้าใจนะผมจะขออนุญาตพูด ให้ทุกคนเข้าใจเลยครับคือ เรื่องจริง งวดนี้สิบหกมิถุนายนหกเจ็ด ปู่ชาฝันหลังจากที่เลขออกได้แค่ไม่กี่วัน ผมถามว่าแค่ไม่กี่วันนี่คือมื้อใดกับมือหลังจากเลขออกกับฝันเลยนั่นแหละ ปู่ชาน่ะก่อนที่จะฝันน่ะคือเรื่องจริง ปู่ชาได้นั่งรถไปบิณฑบาตเพราะว่าฝนมันตกช่วงตีสามตีสี่ตีห้า มันตกแล้วก็ไปบิณฑบาตบ่ได้ ก็เลยต้อง นั่งรถไปแล้วก็ไปลงในอีกหมู่บ้านหนึ่งเพื่อที่จะบิณฑบาตแล้วก็ค่อยกลับมาวัด อันนี้คือเรื่องจริงนะ แล้วในความฝันมาเนี่ย มาฝัน ไปตอนเช้า เสร็จกลับมามาฝัน ฝันว่า เจ้าของนี่ขับรถ แล้วน้ำข้างหน้าเนี่ยมันท่วม มันไปบ่ได้ ตัดสินใจบ่ถูกว่าเราจะถอยหลังหรือเราจะไปหน้า คือถอยหลังนี่คือมันถอยไม่ได้ เพราะว่ามันแนมบ่เห็น กลัวมันตกข้างทาง กลัวมันตกเหว กลัวมันตกน้ำ คือไม่กล้าถอย แต่ไปข้างหน้านี่คืออย่างอย่างน้อยคือมองเห็น ว่ามันมีน้ำมีหยังบ่นี่คือคือมองเห็น ในความฝันนี่ปู่ชา ขับรถเองครับ เป็นพระขับรถเอง แล้วฝนมันตกหนักมาก จนมองไม่เห็นทางไหนเลย ปู่ชาคิดอะไรไม่ออกครับ ตกใจกลัว กลัวว่า รถเนี่ยมันจะปลิวไปกับน้ำ ปู่ชาเลยตัดสินใจนึกในใจครับ ขอให้รถคันนี้มันวิ่งผ่านน้ำได้ปกติด้วยเถิดว่าซั่น ปู่ชาครับ ใส่เกียร์หนึ่งปุ๊บวิ่งค่อยๆครับ ปล่อยคลัตช์ไป จู่ๆครับรถคันนี้มันลอยอยู่บนน้ำ สักพักหนึ่งครับ มองไปข้างซ้าย มองไปข้างขวา มองไปข้างหน้า มันอยู่สูงกว่าพื้นน้ำเนี่ยเยอะมากๆ แล้วข้างหลังไม่มีคนนะ มีแค่อาตมาคนเดียวที่ว่าเป็นคนขับมันมา ปู่ชาแล้วก็ขับขามขามน้ำครับ ขามน้ำไปอย่างเยอะเลย ตอนแรกเนาะคิดว่ามันเป็นแค่ห้วยใช่ไหมแบบ เป็นห้วยห้วยบ้านบ้านเต้าเลยนะครับ แต่หลังจากที่ว่า รถเนี่ยมันเหาะขามน้ำแหละ ปู่ชามองไปข้างล่างครับ มันเป็นพื้นกว้างยาวมากๆเป็นกิโลเลยแหละ เหมือนกับเขื่อนเลย น้ำนี่เต็มหมดเลยครับ เราเห็น ตกใจ กลัว ย่านครับ สั่นนำจับพวงมาลัยนำกลัว รถมันเหาะอยู่อยู่บนฟ้า แต่ว่าปู่ชานี่คือขาแขนมือนี่ ชาตามสมชื่อเลย กลัวรถมันจะร่วงตกสั่น แต่รถมันก็ไม่ตกนะ รถมันก็เหาะไปช้าๆไปช้าๆไปช้าๆจนไปถึงอีกฝั่งหนึ่งของของแม่น้ำขนาดใหญ่เลยครับ ปู่ชาก็ลงจากรถ แล้วก็ออกไปแล้วก็ไปบิณฑบาต ยางสองสามเก้าแล้วก็ตัวเองรู้สึกตื่น เพราะว่าขาแก ขาปูน่ะขาขาชาแขนชานะแบบแบบจังนะ จังจนจนเดินไม่ออก จนรู้สึกว่าตื่นขึ้นมา ขาปู่ชาชาจริงครับ ในเรื่องจริง บางเทื่อก็บอกความฝันบอกไปมาไม่สำคัญครับสำคัญที่ที่ตัวเลขบางเทื่อเนี่ยก็จะให้ทุกคนเข้าใจนะบางคนผมเชื่อครับว่าบางคนอาจจะเป็นคนไทยที่ว่าฟังแล้วบางเทื่อก็ฟังไม่ค่อยหูเรื่อง จริงไหมจริงครับ อันนี้คือเรื่องจริง บางเทื่อก็อยากบอกทั้งอีสานนำไทยนำปนกันสิครับ แต่ก่อนเนี่ยผมพูดไทย ช่วงแรกๆครับที่ว่าผมเฮ็ดคลิปเนี่ยผมจะบอกไทยเลย จะพูดไทยแบบ เป็นอันนี้สัก ประมาณนี้เลยครับ แต่สักพักหลังนึงครับ ผมจะบอกอีสานบอกอีสานบอกอีสานครับ แต่สักล่าสุดนี่ครับ ผมก็บอก ไทยนำอีสานนำไทยนำลาวนำครับปนกันสินะก็มันเป็นไอ้ ชีวาจังไดล่ะครับเนาะคนที่บอกมากอะบอกอีสานมานะครับ แต่ส่วนน้อยครับที่จะพูดไทย ประมาณนั้นครับ ไม่ว่ากัน บางเทื่อก็ให้ทุกคนไปแคปตัวเลขกับพ่อครับ อาจจะขอโทษขออภัยนะครับเนาะบางเทื่ออาจจะเห็นให้ทุกคนแบบฟังไม่เข้าใจ โอ้กบนาพูดอะไรว่าเมื่อกี้นะ บืนบืนขึ้นขึ้นอีหยังว่าเมื่อกี้ <laughs> บางทีก็ขออภัยจริงๆครับ อาจจะทำให้ทุกคนว่าเออฟังความฝันดีๆแต่เจอภาษาอีสานคำเนี่ยโอ้ อะไรวะจก อะไรวะมือจกลงไปอะไร <laughs> ขออภัยจริงครับเออ ความฝันของปู่ชากับมีประมาณนี้ครับ ถ้าหากว่าผมเอ่ยตัวเลขมาเนี่ย ทุกคนอาจจะตกใจก็ได้ เลขรถที่ว่าปู่ชา รถเหาะข้ามน้ำนี่ครับ คือเลขตัวเดิมครับ ตัวเดิมที่ว่าปู่ชาขับข้ามเขานะครับ ก็มันเป็นรถคันเดิมคันเก่าที่ว่าพาปู่ชาไปนู่นไปนี่ แล้วก็พาปู่ชาไป อ่า นิมนต์นั่นนิมนต์นี่ แล้วก็ไป ใส่บาตรยามเช้า เดินบิณฑบาตนะครับ ทะเบียนรถคือห้าศูนย์หกสาม ห้าศูนย์หกสามครับนี่คือทะเบียนรถ เมื่อกี้ออกห้าเก้าสามแล้วงวดนี้มาแท้ๆห้าหกสามหรือศูนย์หกสาม นะครับเนาะหรือจะเป็นห้าศูนย์สามไหมก็ไม่รู้ครับแต่ที่แน่ครับ เลขรถแน่ๆเมื่อกี้ก็ฝันแบบนี้ฝันว่าขับรถเหาะข้ามเขาแล้วก็ไปลงอยู่ในวัด มันก็ออกทะเบียนรถห้าเก้าสาม ออกเลขกลับ งวดนี้ก็ฝันว่าตัวเองได้ขับรถเหาะข้ามแม่น้ำขนาดใหญ่มากๆแล้วก็ทะเบียนรถมันก็ห้าศูนย์หกสาม งวดนี้เมื่อกี้ออกห้าเก้าสามแล้วงวดนี้ออกห้าหกสามแน่ๆกบหน้าแล้ววะเออลองมึงเด้อว่าซั่น นี่คือปู่ชาแกก็พูดประมาณนี้ครับปู่แล้วก็บ่ได้มีหยังมากครับก็คือบางเทื่อก็ซื้อบ้างบ่ได้ซื้อบ้างงวดเมื่อกี้ปู่ชาซื้อลอตเตอรี่ห้าเก้าสามนะครับ ปู่ชาซื้อทั้งศูนย์หกสาม ห้าหกสาม ห้าเก้าสาม ปู่ชาซื้อแบบนี้เหมือนกัน งวดนี้ก็ลองเมืองอะไรอาจจะเป็นห้าศูนย์หก ห้าศูนย์สาม ศูนย์หกสาม ห้าหกสาม ห้าศูนย์สาม ศูนย์หกสาม มันก็แค่ไม่กี่หางครับเนาะ มันแค่ไม่กี่หางเอง ก็แล้วแต่ว่าเราจะชอบเลขไหนก็ลองเมืองครับผมขอให้ทุกคนครับไปซื้อลอตเตอรี่ไว้อาจจะได้โชครางวัลใหญ่ก็ได้บอกหลายบางทีก็กลัวจะจบเป็นบ่ครับงูสายงูขวาอยู่ขอบคุณนะครับให้ทุกคนมีโชค อยากบอกให้ทุกคนฟัง <laughs> ขอบคุณหลายๆครับผม